หลายคนชอบบอกว่าไอ้นั้นเน็กมั่งเป็นอะไรของแม่งวะทำไมต้องพูดจาหยาบคายตลอดเวลาต้องวะต้องเว้ยต้องมึงต้องกูต้องเฮียต้องหา
หากพวกเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน ดีใจนะครับได้กลับมายืนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเล่นเดี่ยวหนึ่งที่นี่ฮะ
อ้าวไม่ได้จะมาดูกูหรอกเหรอ
อายุของคนแก่อย่างทุเลศไปเลยอ่ะ
แก่แล้วแก่แล้ว กูยังไม่ทันสร้างความเดือดร้อนมึงก่อศัตรูกับกูแล้ว ไม่เป็นไร อ่ะ มาทำความรู้จักเหี้ยกัน เหี้ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งที่ไม่ได้มีปัญหากับใคร มันอยู่ของมันเงียบๆมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อน ใครเคยเห็นเหี้ยในระยะเมตรเดียวโดยไม่มีอะไรขวางกั้นบ้างไหมครับ
กูเอง
ใครเคยนั่งกินเหล้าบ้านเพื่อนแล้วเหี้ยมากัดขาไหม
กูเอง
ใครแขวนเสื้อผ้าไว้ในตู้แล้วเหี้ยมาเจาะรูเล็กๆไหม
กูเอง
เหี้ยบินตอมหน้าใครไหม
ฮะกูเองฮะ
ใครวางขนมไว้ในห้องเก็บในตู้กับข้าวแล้วเหี้ยขึ้นมาตอมไหม
กูเอง กูเอง
เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ไอสัตว์แย่งซีนตลอดมึงมีสิทธิ์อะไรวะ อ่ะพูดภาษาอังกฤษแต่กูไม่รู้เรื่อง
เฮ้
First
Where is my name? Hey.
เฮียกูฟังไม่รู้เรื่องสื่ออะไร
ผมชอบมากสีเขียว
มึงบอกใครวะ
มึงไง
มึงบอกทำไมวะ อยากรู้ไหมครับว่ามันชอบสีอะไรมึงมาบอกกูทำส้นตีนอะไร มึงไปบอกพ่อมึงสิครับ
พ่อผมตายครับ แล้วทำไงฮะ
โอเคไม่เป็นไร พ่อตายแล้วมึงทำอาชีพอะไรวะ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ๋อเด็กเสิร์ฟร้าน MK
เด็กเสิร์ฟอยู่ที่อควาเรียม
เด็กเสิร์ฟอะไรของมึง
ป้อนอาหารเลยนะมาเลยฉลามเฉลิมว่ายมากินกับมือ
กูจะถีบลงตรงนี้เลย
เขาก็ไปรับออเดอร์รับอะไรดีครับ
ฟาเฮียชัดอเมริโกทูบาบาจูก้าเอ็กซ่าคาเมลคาเมลเมกิโตตาปิโอก็จะเป็น
ฮะ
ช็อตอเมริกาโนทูบาบาชูก้ากาน้ำเมลคาเมลเมกิโต
ฮะ
น้องกาแฟดำแก้ว
ร้อนหรือเย็นครับ
กูจะแดกแม่งร้อนๆนี่แหละโอ้โห ลิ้นพองเป็นส้นตีนแหละ ร้อนชิบหาย
เป็นไงคะมีความสุขได้ความรู้ใช่ไหมคะ
ร้อนเหี้ย